รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอกับคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันพฤหัสแบบนี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไทยกัน สัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวติดทะเลกันบ้างจะเป็นที่ไหนกิจกรรมจะเป็นยังไงอาหารและที่พักจะเป็นแบบไหนรอดูกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวทะเลกันบ้าง สัปดาห์ก่อนนะครับโอ้โหขึ้นเขากันอย่างเดียวเลยนะครับ เราอยู่กันที่ชะอำนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าชะอำเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ คนไทยเนี่ยนิยมมาเที่ยวมาก เพราะว่าอยู่ใกล้กับเมืองหลวง อยู่ใกล้กับกรุงเทพของเรานี่เอง วันนี้นะครับผมมีนะครับโอ้โห ร้านกาแฟบรรยากาศดีๆนะครับที่พักติดทะเลที่เปิดมา 15 หรือว่า 20 ปีแล้ว แต่ว่าเขา renovate ทุกปี สถานที่นี่สวยมากๆเลย และร้านอาหารที่อาหารเนี่ยน่ารับประทานมาก แต่ว่าจะมีที่ไหนนะครับ ไปรอดูกันได้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Little Sea Cafe นะครับอยู่กับพี่เปิ้ลนะครับ แล้วก็น้องกวินนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ น้องกวินมาด้วย วันนี้น้องกวินจะมาแนะนำอาหารให้พี่ใช่ไหมครับ
<laughs>
ต้องถามพี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลครับคาเฟ่ Little Sea เปิดมานานหรือยังครับ
ค่ะ คาเฟ่ Little Sea เพิ่งจะเปิดได้ประมาณ2ปีค่ะ
อ้าวโอ้2 ปีเอง
ใช่ค่ะโควิดพอดีเลยค่ะ
โอ้โห โควิดพอดีเลย แต่ว่าตอนนี้คือเราก็กลับมาเปิดแบบเต็มรูปแบบแล้ว
ใช่ค่ะ
อาหารอย่างที่พี่เปิ้ลบอกนะครับนี่มีทั้งสเต็กด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นสเต็กปลาอะไรครับ
เป็นสเต็กปลากระพงค่ะเราแล่ปลากระพงทั้งตัวออกมานะคะแล้วก็เราหมักแล้วเราก็ทำเป็น จานอย่างนี้ทำเองตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยใช่ค่ะ
ก็คือ homemade ทำเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
เมนูถัดไปครับ อันนี้สปาเกตตี้เบคอน
อันนี้เป็น สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนค่ะ
ถ้าพูดถึงเมนูอาหารนี่คือมีมากกว่านี้แน่นอน
มีค่ะ
มาที่ขนมเค้กบ้างดีกว่านะครับ เมื่อกี้น้องกวินเนี่ยอยากจะ present ให้เราดูจริงๆ น้องกวินครับ น้องกวินครับ อันนี้ชื่อเค้กว่าอะไรครับ
เค้กแครอทครับ
เค้กแครอทอันนี้ใครทำนะ ป๊าป๊าทำเองป๊าป๊าโอ้โหทำทุกเมนูเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ใน3เมนูนี้น้องกวินอันไหนที่น้องกวินชอบมากที่สุดชี้เลยชี้เลยนี่เหรออ่ะอันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรครับน้องกวิน
โอ้ สตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้ชื่ออะไรครับ
ช็อกโกแลตมูส
ช็อกโกแลตมูสนะครับอันนี้ป๊าป๊าก็ทำเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้โห บอกว่าที่นี่คือ homemade หมดเลยใช่ไหมครับพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะ
มาที่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับของคนทำงาน <laughs> นั่นก็คือกาแฟ
ใช่ค่ะ
กาแฟที่อยู่ตรงหน้าของเรานะครับนี่คือมีอันนี้เป็นกาแฟร้อน
เป็นกาแฟร้อนใช่ค่ะ
ครับแต่มากไปกว่านั้นนี่คุณผู้ชมผมอยากจะให้ดูนี่เห็นอยู่ข้างหลังครับหยิบมาหน่อยเลย ด้วยความที่ว่าสมัยนี้เนาะ Specialty Coffee นะครับที่นี่ก็มีเหมือนกัน
มีเม็ดให้เลือกค่ะ
อันนี้คือเมนูสำหรับคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟนะครับยังมีเมนูที่สดชื่นสดชื่นด้วยมีอะไรบ้างครับพี่เปิ้ลครับ
Mixed berry lime soda นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวนั้นจะเป็นชาเขียวนมสดค่ะเราใช้ชาเขียวเกรดพรีเมียมค่ะ
โอ้โหอ่ะเห็นพี่เปิ้ลบอกว่าที่นี่นะครับนอกจาก Little Sea Cafe จะเป็นคาเฟ่พร้อมอาหารแล้ว ยังมีที่พักด้วย
ใช่ค่ะจริงๆเราเริ่มต้นมาจากที่พักนะคะแล้วเราก็
ครับ
มามี Little Sea Cafe ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถึงขั้นนี้แล้วผมขอไปดูห้องพักได้ไหมครับพี่เปิ้ล
ได้เลยค่ะห้องพักที่นี่เรามีไฮไลท์โชว์ด้วยค่ะ
<laughs> ได้นะครับ มีไฮไลท์โชว์ด้วยนะเดี๋ยวผมขอตัวไปหาอะไรทานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับพี่เปิ้ลนะครับช่วงที่พักนะครับเจอกันช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
สุดอลังการกับงาน Sustainability Expo 2022 มหกรรมความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ในอาเซียน จาก 5 องค์กรธุรกิจชั้นนำด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับสากล ได้ร่วมกันจัดงาน Expo ที่รวบรวมเทคโนโลยี และกระบวนการผลิตต่างๆ ที่จะช่วยทำให้ธุรกิจควบคู่ไปกับการสร้างสมดุลให้โลก เพื่อโลกที่ดีขึ้นค่ะ โดยคุณฐาปนาสิริวัฒนภักดี ประธานอำนวยการ Sustainability Expo 2022 กล่าวถึงงาน SX Expo 2022 ที่จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 เพื่อเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนมาร่วมกันขับเคลื่อนแพลตฟอร์มด้านความยั่งยืน โดยได้ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการจัดงาน และสร้างแรงบันดาลใจให้นำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ให้เกิดความยั่งยืนต่อสังคมไทยโดยรวมค่ะ ภายในงานเป็นการรวบรวมองค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศกว่า 100 แห่ง มาร่วมสร้างองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนทัศนคติ รวมทั้งอัปเดตเทคโนโลยีและนวัตกรรมสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนในทุกมิติ อาทิ บูธไทยเบฟ ที่ตอกย้ำแนวคิด สร้างสรรค์และแบ่งปันคุณค่าจากการเติบโต เพื่อให้ชุมชนและสังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการมุ่งสู่เป้าหมาย การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ การจัดการบรรจุภัณฑ์ อย่างโครงการเก็บกลับรีไซเคิล โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวรักโลกที่ผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิล rPET และอีกมากมาย นอกจากนี้ภายในงานยังมีการนำเสนอนิทรรศการรูปแบบใหม่ เวทีเสวนา และความหลากหลายของกิจกรรมที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เพื่อช่วยให้องค์กรและประชาชนทั่วไปได้สัมผัส และร่วมกันนำแนวทางไปปรับเปลี่ยนในการสร้างความยั่งยืน ตลอดจนลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวค่ะ
จิบกาแฟนะครับทานเค้กรองท้องกันไปแล้วช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหาอะไรทานกันต่อดีกว่าแต่ว่าจะเป็นร้านไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน
ดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่นี่เลยครับ ร้านอาหารบ้านอิสระนะครับก็เป็นร้านอาหารนะครับที่อยู่คู่หัวหินเนี่ยมาอย่างยาวนานมากๆเจ้าของร้านมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเจ้าของร้านเนี่ยมีเมนูแนะนำอะไรที่อยากจะให้เราเนี่ยทานกันไปรอดูกันได้เลยครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาที่ร้านอาหารนะครับที่อยู่คู่หัวหินมา 27 ปี 26 27 ปีนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือร้านบ้านอิสระนะครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่นพสิทธิ์แล้วนะครับสวัสดีครั
ยี่ สวัสดีครับ
บ ต้องบอกนะครับคุณผู้ชมครับว่าร้านนี้นะครับอยู่ตั้งแต่ตอนผมอายุ3 ขวบ
<chuckles>
เกริ่นหน่อยดีกว่าตอนนั้นทำไมอยู่ดีถึงมาเปิดเป็นร้านนี้ได้ครับ
พอดีได้แรงบันดาลใจจากคุณพ่อนะครับให้มาทำเป็นร้านอาหาร
ครับ
นะครับจริงๆแล้วตรงเนี้ย ชื่อบ้านอิสระเนี่ยบ้านหัวหินริมทะเลแต่ละหลังเนี่ยเขาจะมีชื่อบ้านของเขา ครับผมก็เลยใช้ชื่อบ้านหลังเนี้ยบ้านอิสระเนี่ยครับมาเป็นชื่อร้าน
อ๋อ ครับ ซึ่งต้องบอกนะครับคุณผู้ชมครับว่าสมัยนี้เนี่ย ไม่มีทางแล้วที่คุณจะได้ทำเลที่แบบติดหาดแล้วเนาะเพราะว่าแต่ละที่คือเขาคงไม่ปล่อยขายแน่นอน
ใช่ครับ
ที่คงแพงมากแน่นอนเนาะพี่นพสิทธิ์เนาะอ่ะ
ครับผมครับ
ซึ่งที่นี่นะครับแน่นอนว่าใครที่ชื่นชอบการทานอาหารซีฟู้ดนะครับที่นี่บอกเลยว่ามีครบทุกอย่าง
ครับ
อันไหนเด็ดอันดับหนึ่งก่อนเลย
เมนูแรกเลยนะครับที่เพิ่งปลากระพงแดงนึ่งซีอิ๊ว
อันนี้ก่อนครับผม อา
ครับ
แล้วก็มีขิงมีเห็ดอยู่ข้างบนด้วย
ก็ ใช่ครับเมนูที่2ก็เป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับกุ้งแชบ๊วยก็คือได้จากทะเลอ่าวไทยของเรานี่เองนะครับเป็นกุ้งแชบ๊วยย่าง
ครับ อืม ครับผม
นะครับก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
รสชาติแซ่บเหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีเปลี่ยนนะครับ
ครับ อันนี้เป็นปูทะเลผัดพริกเกลือพริกเกลือเนี่ยก็คือจะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน
โอ้โฮ อ๋อมีกระเทียมด้วยใช่ไหมอันนี้
อันนี้ใช่ครับอันนี้เป็นพริกเกลือนะฮะแล้วก็เป็นพริกแห้งครับถ้าคุณบอมทานเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าคนลูกค้าท่านใดที่ชอบทานเผ็ดจัดๆอันนี้มีเป็นเมนูที่โดนใจ
อ๋อครับ อืม ครับ อันนี้เมนูโดนใจเลย
เผ็ดเลยเผ็ดเลยครับมีเมนูก็คือมีผัดพริกเกลือมี
ครับ
ผัดผงกะหรี่
อย่าง
ผัดพริกไทยดำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือว่า
ทำได้หลากหลายเมนู
คือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้แบบไหนเนี่ยขอให้
ครับ
request ที่นี่
ได้ครับเลือกได้ครับ
เลือกได้เลยนะครับอันนี้ผัดพริกเกลือมีอะไรอีกนะครับ
ครับผม ครับแล้วก็อันนี้เป็นหอยแมลงภู่ผัดไวน์
อ๋อผัดไวน์ด้วย
ครับผมอันนี้ถ้าเกิดเสิร์ฟในร้านอาหารอิตาเลียนก็คือสามารถทานกับพาสต้าได้เลย
อา อ๋อนี่ถ้าสมมุติว่าเขาให้ถอดแมสได้นี่ผมทานก่อนแล้วนะครับ
<laughs>
อะนี่ให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าใหญ่มากอันนี้รสชาติจะออกไปในทางไหนครับ
ครับ ออกไปในทางเป็นอิตาเลียนนิดๆครับผมครับจะมีหวานด้วยตัวซอสของมะเขือเทศ
อืม ครับ
แล้วก็มีอมเปรี้ยวนิดๆครับอาฮะครับ
อา ครับผม
ครับผม
ต่อไป
ต่อไป
อ๋อนี่ไหมนี่ไหม
ครับอันนี้ก็เป็นแกงส้มพริกขี้หนูปลาหมึกกระตอยไข่
ครับผมปลาหมึกกระต๊อยก็จะเป็นตัวเล็กๆอา
ครับเป็นปลาหมึก ตัวเล็กๆฮะแล้วมีไข่อยู่ข้างใน
โอ้มีไข่ด้วย
ครับผมหมึกกระตอยไข่ครับ
โอ้โฮ
ก็คือสามารถทานได้เลย
ไข่นี่คือแบบแทบล้นออกมาเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรสชาติคือเหมาะมากสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับอาหารรส
ครับ อันนี้รสชาติจะจัดนิดหนึ่งนะครับ
จัดๆเนาะ
ครับผมครับแล้วอันนี้ก็เป็น
โอ้โฮน่ารับประทานมากมีอะไรอีกครับเนี่ย
ข้าวผัดคะน้าปลาเค็ม
ข้าวผัดคะน้าปลาเค็ม
ครับเราใช้ปลาอินทรี
อา
ครับ
โดยที่เสิร์ฟพร้อมกับ
กับข้าวผัดคะน้าปลาเค็มก็เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียง
ครับผม
ครับครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือเป็นเมนู signature ของที่ร้านนะครับหอยตลับผัดซอสโหระพาครับ เพรสโต้ซอส
Pesto Sauce นะครับผมใบโหระพา
ครับใช่ครับ ครับไปโหระพาใช่ครับ
นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแต่แน่นอนนะครับเราคนไทยทานข้าวเสร็จ
ครับ ก็ต้องทานของหวาน
มีของหวานปิดท้ายนะครับไหนครับขอดูหน่อยครับพี่นพสิทธิ์ครับ
ครับ ครับอันนี้เป็นลอดช่องสิงคโปร์ครับ
อา
ซึ่งที่ร้านก็ทำแป้งลอดช่องเอง
อ๋อนี่คือทำเองหมดเลย
ครับผมแล้วก็น้ำกะทิก็ทำเองครับ
อ๋อน้ำกะทิก็ทำเองนะครับนี่
ครับผม
โอ้โฮ ความอร่อยเนี่ย ทำให้ร้านนี้มีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้
ครับผม
ผมต้องขอขอบคุณพี่นพสิทธิ์มากๆนะครับที่วันนี้ให้ผมและก็รายการของเราเนี่ย
ครับ
มาถ่ายทำแล้วก็ให้คนดูเนี่ยได้เห็นว่าอาหารซีฟูดของที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับด้วยความยินดีครับผมครับขอบัคุณครับครับ
ขอบคุณพี่นพสิทธิ์มากเลยคร บ ท้ายที่สุดนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าอยากจะมาทานร้านอาหารบ้านอิสระ
ครับ
วิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อมีที่ไหนบ้างครับ
ครับก็เดินทางผ่านหัวหินนะครับ เข้าหัวหินซอย 45 นะครับ เข้ามาสุดซอยเลี้ยวขวาจะเห็นร้านอยู่ซ้ายมือครับ หรือช่องทางเพจก็ Facebook ก็ใช้คำว่าบ้านอิสระหัวหินได้เลยครับผม
ภาษาไทยใช่ไหมครับ
ครับภาษาไทยก็ได้ครับภาษาอังกฤษก็ได้ครับ มีทั้งสองภาษาครับครับ
ครับผมโอเคนะครับผมอ่ะยังไงช่วงนี้นะครับผู้ชมครับ ผมต้องขอลองชิมแล้วครับผมพี่นพสิทธิ์
ได้ครับ
ได้นะครับ
ครับผมยินดีเลยครับคุณบอมครับเชิญครับผม
ได้เลยครับ ช่วงนี้ขอทานอาหารสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับไปดูที่พักกันต่อว่าบรรยากาศเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนเจอกันช่วงหน้าครับ
มาทะเลทั้งทีนะครับอาหารทะเลของที่นี่นี่สดมากจริงๆแนะนำเลยนะครับว่าต้องมาที่ร้านนี้นะครับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันบ้างดีกว่าห้องพักจะเป็นยังไงติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับเราก็กลับมาที่ Siambeach Huahin นะครับเดี๋ยวเรากลับไปคุยกับพี่เปิ้ลกันนะครับว่าที่พักของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับตามมาได้เลยครับ กลับมาเจอพี่เปิ้ลแล้วนะครับผมพี่เปิ้ลครับ
ค่ะ
หลังจากที่เบรกแรกนะครับคุณผู้ชมครับเราได้ดื่มกาแฟที่คาเฟ่ Little Sea ที่เรียบร้อยพี่เปิ้ลบอกว่าที่ Siambeach Huahin นี่ก็เปิดเป็นที่พักเหมือนกัน
ใช่ค่ะเรามีที่พักค่ะพื้นที่เรามี4ไร่เราเปิดมาประมาณสัก15ปีแล้วค่ะ
โอ้15 ปีแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ที่พักของที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องพี่เปิ้ล
ที่พักของเราแบ่งเป็นโซนบ้านเป็นหลังกับเป็นตึกนะคะเรามี1ตึกกับบ้านอีก6หลัง
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยประมาณ37ห้องกับอีก6หลังค่ะ
ให้พี่เปิ้ลนำไปเลยดีกว่า
ไปค่ะคุณบอม
ไปครับผมทางไหนครับพี่เปิ้ลครับกลับไปนี้ตามมาครับคุณผู้ชมครับ
ทางนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ
อันนี้คือห้องแรกที่พี่เปิ้ลจะพาเรามาดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องที่เป็นแบบบ้านเป็นหลังนะคะ หรือเราเรียกว่าวิลล่าค่ะ เชิญเลยค่ะ
วิลล่าที่พี่เปิ้ลบอกคือนี่ มีทั้งหมด6หลังเท่านั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ติดทะเลเลยค่ะ สวยงามมาก
คือวิวตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่ามองออกไปคือเป็นสระว่ายน้ำเลยแล้วก็ถัดออกไปยิ่งเป็นทะเลเข้าไปใหญ่
ห้องนี้จะสำหรับ ครอบครัวพ่อแม่ลูก2คนนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะขายดีกับครอบครัวที่มีเด็กเล็ก เพราะว่าเด็กเนี่ยจะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกห้องลงทะเลลงสระว่ายน้ำ
ครับ
สบายมาก
ห้องที่1แล้วนะครับเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะพาเราไปดูอีก2ห้องเนาะ
2 ห้องค่ะ
ไปเดี๋ยวให้พี่เปิ้ลนำไปเลยครับไปครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อันนี้ห้องที่พี่เปิ้ลจะพาเรามาดูนี่คือชื่อโซนว่าอะไรนะครับ
โซนนี้จะมีอยู่แค่4ห้องนะคะ เราเรียกว่า Ocean Loft ค่ะ
Ocean Loft นะครับคุณผู้ชมครับไปพี่เปิ้ล ความแตกต่าง4ห้องนี้แตกต่างกันหมดเลยไหมครับพี่
4ห้องนี้จะมีความมากน้อยแตกต่างกัน
โอ้นี่คือ Ocean Front เลยนะพี่เปิ้ล
นี่คือ Ocean มากๆเลยค่ะ
ห้องนี้ก็คือเอาชั้นเราอยู่ชั้นบนสุดด้วยเนาะชั้น 4นะครับแล้วก็นี่
ใช่ค่ะ Rooftop ค่ะ
มีเตียงนะครับทีวีตรงเตียงพร้อมทุกอย่าง วิวดีมากครับพี่เปิ้ล
ลมก็ดีค่ะ
ลมดีด้วยนะครับแล้วก็อ่ะมากไปกว่านั้นนะครับห้องนี้นะครับคือห้องที่มีอ่างอาบน้ำ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอ่างอาบน้ำนะครับก็อยู่ตรงนู้นนะครับก็ต้องบอกว่าใหญ่มากจริงเหมาะมากมาทั้งครอบครัว
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นคู่รักนะครับที่โอ้โหได้ทั้งวิวดีๆมีอ่างอาบน้ำ เห็นว่าวิวห้องนี้อลังการแล้วนะครับอีกห้องหนึ่งอลังการกว่า ไปดูกันเลยครับพี่เปิ้ลครับตามมาครับคุณผู้ชมครับ นี่ โอ้โห เห็นสระว่ายน้ำด้วย
เห็นทั้งทะเลแล้วก็สระว่ายน้ำด้านข้างเลยค่ะ
ครับโอ้โหโล่งสว่างมากโอ้โหผมชอบอะไรที่มันโล่งๆอย่างนี้มาก
ค่ะ
มีระเบียงให้ด้วยนะหนึ่งสอง บอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าสว่างมากแล้วก็รู้สึกถึงความโปร่งมากจริงๆ โอ้โห โดยห้อง Ocean Loft นะครับก็คือมีเตียงที่ใหญ่อลังการโซฟา ห้องน้ำเอาง่ายๆคือห้องนี้ครบทุกอย่าง ป่ะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับไปดูโซนข้างล่างบ้างสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยเห็นว่ามีถึง2สระเลยนะครับไปดูข้างล่างกันครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้นี่สุดยอดมากจริงครับพี่เปิ้ลพาเรานะครับทั้งดื่มกาแฟนะครับพามาเที่ยวห้องพักนะครับและนี่คือวิวข้างล่างของที่นี่นี่เอง
ใช่ค่ะ
สระว่ายน้ำสองฝั่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าสมมติดูรายการของเราแล้วอยากจะมาเที่ยวที่นี่ครับพี่เปิ้ลครับ
ค่ะ
วิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อมีทางไหนบ้างครับ
ไม่ยากเลยค่ะ Siambeach Huahin นะคะ อยู่ระหว่างชะอำกับหัวหินเดินทางมาจากกรุงเทพแค่2ชั่วโมงค่ะ Search ที่ Google Map ได้เลยค่ะ ที่ Siambeach Huahin ค่ะ เลยชะอำมาแล้วซ้ายมือจะเจอค่ายนเรศวรใหญ่ๆนะคะชิดซ้ายเข้าซอยเซเว่นหลังจากค่ายได้เลยค่ะ
ครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับมากไปกว่านั้นครับคุณผู้ชมครับวันนี้พี่เปิ้ลใจดี
ใช่ค่ะ พี่มี gift voucher มาแจกเพื่อนๆนะคะ 2 ใบค่ะ
ครับผม2ใบนะครับคุณผู้ชมครับใครที่ดูรายการของเรานะครับและอยากจะมาพักที่นี่พี่เปิ้ลใจดีมากใครอยากรู้นะครับวิธีการได้รับ voucher นะครับติดตามได้ที่เพจของรายการเลยนะครับผมโอ้โหอ่ะยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลอีกหนึ่งครั้งจริงๆสุดยอดมากครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
และแน่นอนนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับและก็คอตโต้ สัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับสำหรับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางสัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วกวินบ๊ายบายบ๊ายบาย
เย้
เดินหน้าสู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องปีที่ 6 กับโครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย ที่บริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมประเทศไทยจำกัด ผสานความร่วมมือกับกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เครือข่ายบริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมทั่วประเทศ ภาคีเครือข่ายสถาบันการศึกษา และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากชุมชน ให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มกับสินค้าผ้าขาวม้าทอมือ สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชน รวมทั้งสานต่อสู่คนรุ่นใหม่ และเกิดการพัฒนาทักษะอาชีพ ให้กับชุมชนผู้ผลิตผ้าขาวม้าทั่วประเทศ มีความเข้มแข็งค่ะ โครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย ภายใต้งานผ้าขาวม้าทอใจ 2565 จัดขึ้นในคอนเซปต์ผ้าขาวม้าพาสุข ที่สื่อถึงความสุขใจทั้งผู้ผลิตผู้ใช้ และเกิดความสุขแก่สังคมที่สามารถนำผ้าขาวม้าทอมือไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะ โดยในงานยังมีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการ Creative Young Designers เพื่อส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างชุมชนผู้ผลิตผ้าขาวม้าทอมือกับกลุ่มนักศึกษา ร่วมกันออกแบบผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าทอมือ พัฒนาคุณภาพและช่องทางการตลาดของผ้าขาวม้าทอมือให้เข้ากับยุคสมัย รวมทั้งเป็นการสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วย โดยต่อยอดขยายพื้นที่การทำงานเป็น 17 ชุมชนทั่วประเทศ ร่วมกับ 16 มหาวิทยาลัย ในโครงการไอซ่า และ 3 สโมสรฟุตบอล ที่นำผ้าขาวม้าทอมือมาประกอบเป็นสินค้าที่ระลึกของสโมสรค่ะ ซึ่งในปีนี้งานผ้าขาวม้าทอใจได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงาน Sustainability Expo 2022 ซึ่งเป็นมหกรรมด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับนานาชาติ ทั้งนี้เป็นเพราะวัตถุประสงค์หลักของโครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย และงานผ้าขาวม้าทอใจ คือการสร้างรายได้และการพัฒนาทักษะต่างๆให้กับชุมชนผู้ผลิต เพื่อสร้างความเข้มแข็งและความผาสุกให้กับชุมชน อันนับเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนในมิติด้านสังคมค่ะ
สนับสนุนโดย คอตโต้